นี่ค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็มาตามคำเรียกร้องของ เอฟ ซี หรือพี่น้องป้องปายของเฮานั่นเองจ้า พี่น้องคุณเคยบอนี่ก็คือ คอกของพ่อจูจ้าพาพี่น้องมายามพ่อจูอีกแล้ว นี่จ้าคอกของพ่อจูเลย แต่อุ้ยบ่รู้ว่าแต่ละตัวอยู่นี่มันซื้ออย่างแน่จังตัวนี้อุ้ยก็จำซื้อมันบ่ได้ แล้วก็คอกถัดไปก็จำซื้อบ่ได้ บ่มั่นใจจ้ะห้าสิบห้าสิบเครื่องเครื่องกลางๆอยู่ แต่ว่าให้พ่อเขามาก่อนเพราะว่าตอนนี้พ่อเราบ่อยู่ พี่น้อง ใหญ่ใหญ่ มึงหน้าตาเราดู ป๊าดเบิ่งดากเราดูบัดนี่คุณ หนึ่งสองสามสี่ห้าเดี๋ยวนี้มีอยู่ห้าตัวจ้า มีอยู่ห้าตัว แต่น้องอุ้ยจำบ่ได้อีหลี ที่จำได้แน่ๆก็คือนี่โกน้อยของพ่อจูตะกี้ เราก็ได้ออกลูกแล้วแต่ว่าลูกเราโตบักใหญ่ แท้จ้า โอ้ น้อง ทางดังใส่ ว้าย อันนี้เธอถือว่าพ่อจูบ่อยู่เธอก็เลยทางดังใส่เฮาจ้านี่ สุดยอดเดี๋ยวอุ้ยให้เบิ่งเต็มเต็มๆจ้า ชัดๆเลยจ้าพี่น้องว่าลำตัวแล้วใหญ่ขนาดใด โก ให้ดิบัดนี้ กินหญ้าโชว์ผู้แล้ว เฮ้ยเบิ่งลูกนางโกดูจ้าที่ออกใหม่ โอ้โถ โตใหญ่แท้ว่า ว่าแม่นเป็นลูกของสิงโตบ่นั่นบ่จ้านี่เทียนเฮามาถ่ายคลิปกับพ่อวัดกับพี่แหลมเถี่ยวก่อนแม่จ้า เดี๋ยวอัน ให้พ่อจูแล้วมาก่อนเฮาคอยเบิ่งแล้วคักๆชัดๆจ้าเราก็สิได้ข้อมูลเพิ่มเติมอีก จ้าแต่ว่าถอยหลังมาก่อน อันนี้อุ้ยคิดว่าต้องเป็นน้องแฟนตาแท้ๆจ้านี่แต่ว่าหาสิบหาสิบได้จ้า โอ้ รู้สึกว่าจะสูงกว่าชอปเปอร์แล้วนะเนี่ย อุ้ย ครับโถ พี่น้อง ใหญ่ ยาว สูง บ่มีอย่างทอเลยจ้ะนี่ ถ้าบ่บอกว่าเป็นควายแม่พี่น้องเข้าใจคืออุยบ่ว่ามันต้องเป็นควายผูแท้ๆ ว่าไงคะ คมนี่รู้สึกว่าจะหูก็มูอยู่ ว่าไงคะ ว่าไงคะ ตัวแม่มันบอ
ตัวผู้
ตัวเมียแนๆคิดว่าตัวเมียแนๆ
ตัว่ผู้ ตัว่ผู้ไม่เสียงเออ งั้นเป็นทางนี้
ทำไมเธอน่ารักจังเลย
เดี๋ยวใส่หนาเมื่อกี้
โอ้ยมันเป็นตัวผู้จ้าแต่ว่าน่ารักน่ารัก เป็นตัวผู้แต่น่ารักมาก
รักในบ้านเขาใช่ไหม
รักไปบ้านเขาเลยเต
น่ารักเนาะ
สรุปแล้วน้องแฟนต้าจริงๆ แฟนต้าทำไมเธอตัวใหญ่จังเลย ได้จักเดือนแล้วก็พ่อ ยี่สิบเดือนเต็มบอกว่าให้พอสองปีอยู่พี่น้อง สิบเก้าที่ผ่านมาได้ยี่สิบเดือนเต็ม ก็ได้ปี
เก้า สิบเก้ากรกฎาคมก็จะได้
โอ้ สิบเก้ากรกฎาคมกับสิขวบสองปีเต็มดิพ่อ
ว่าให้มันเลยไปหันอีกแค่สองเดือนเขาสิพักมันเลย
อืม
ขึ้นหาหกเที่ยแล้ว
ป๊า
ขึ้นไปแต่
ดโธ่
แดนมาฟังไถแตงเล็บหล่อทั้งจังตะกี้วันแตงเล็บ
พ่อ พ่อได้ได้วัดความสูงเบิ่งไป
มันสิไหว
โอ้ร้อยสี่สิบห้าได้วะสันจ้านี่
กันเมื่อวานจังไหนล่ะ มาสูง
ป๊าดเล็บเราคืองามแท้ แหงไงแหงงามแหงไงดีเนาะ เบิ่งเล็บเราดูพี่น้อง แหงไงกับแหงงาม
ว่าได้แจ้งเหมือนแจ้งแล้ว
อืม พ่อเราว่าได้แต่งเล็บให้เราเพิ่นแหงแต่งเล็บแหงสวยขึ้นคักกว่าเก่า อัน ตัวน้อยๆตัวนี้มันลูกของอัน
ลูกสิงโต
สิงโตได้จักเดือนแล้วพ่อ
สี่เดือน
ป๊าดสี่เดือน อยากหงายหลังตั้มมึงได้ป่ะเนี่ย
สี่เดือนกว่า สี่เดือนกว่าแน่เพราะบ้านในท้องเบิ่มพันล้านได้สามเดือนแล้วไหมสามเดือนวันที่เจ็ดเนี่ย
อื มถ้าเบิ่มพันล้านไว้อีก
ครับปีแล้วได้สามเดือนกว่าแล้ว
ป๊าดชัว
เดี๋ยวเพื่อ
เราเราเราจำอุ้ยบ่ได้เราทางดังใส่ว่าสัน
โอ้ยมันประจำใช่ดอก ไม่แน่นะลูกเอาไปตรงไหนได้เลย ที่เนี่ยสันไปไปตื้มไปตื้มตื้มเลย
ขุนซอยกัน
พี่นาสิบ่ถ่วมกูคุณหรือ ว่า
ป๊าดสี่เดือนกว่าแม่มาโพดเห็นหนังขาวจานพานว่าขนขาว
หนังอยู่อูดมันมันเกิดมันเกิดอันก้อนกำหนดได้เว้ย
อืม
มันเกิดสิบเดือนปกติมันสิบเอ็ดเดือนมันเกิดสิบเดือนเพราะว่าปากเจ้าเปียรักมันเด้
ขนาดเกิดก้อนกำหนด
ครับ โอ้ยพ่อหมานี่เนี่ยออกมาเนี่ย
อ๋อหลังตรงคักแท้วะ
นี่ ผู้ใดก็ว่าสิเก่งตัวเย่มันสิบ่สูงเท่าเย่ มันก็บ่แน่
ต้องรอชมกันไปยาวๆว้าย
อย่า
<laughs> มันก็ใหญ่กว่าเก่าคักเนี่ยเนาะ
ตัวใด
อัน อันนี้โกน้อยนี่ละ
อันนั้นเพิ่นก็ติดซอยได้อีกเพิ่นให้แสนนึงเจ้านึงให้แสนสาม
อื
ขอบผมสิมาเอาซั่นเว้ยผมขายผมก็บ้านตัว
ม
แม่นบ่ อย่าอย่าเบิ่งเบิ่งจะขี่กระแดง เบิ่งเบิ่ง มันใหญ่กว่าเก่าหลายอยู่ ทั้งสีนี่มันบ่จอยจะเที่ยงไง
ใหญ่คักอีหลี พี่น้อง สิได้เชยชมชม
ออกมา
ของเรา บัก
ย่านอย่างเดียวมันอันตื่นคนไก่ใกล้ๆเนี่ยเมื่อวานเนี่ยมันอันเสียงดังมันไม่ไปออกไป
หนาตึบบาทนี่
ร้อยห้าสิบเจ็ด
ร้อยห้าสิบเจ็ด
ครับไป อะไร
เป
ประมาณน่ะ
ิด
แล้วเบิ่งดูหนังอยู่อูด
โอ้ยหนังอยู่เอาคนน้ำนมใกล้สิล้นแล้ว
ล้วนแล้วตะกี้หนูตัวนี้
โอ้ย
แล้วเบิ่งกกหางแล้วเบิ่งหางดู
ป้าพี่น้อง บ่ได้มาเห็นตั้งหลายเดือนความแตกต่างนี่โอ้ยสุดยอดหลาย
ว่าแม่นแต่เมื่อเกิดอยู่หรือวีว่าได้ไหมวีท่านเห็นใช่ปะ
บ่ทันได้เห็นจ้ะครั้งแรก
ครับ
ที่มาตอนนั้นคือเราอุ้มท้องอยู่
ท้องไง
จ้าอุ้มท้องใหญ่อยู่กำลังสี่บาได้จากเดือนเจ็ดเดือนที่ตอนนั้น
ครับครับ ต้นย่านออกกลิ่นนี้เพราะว่านมไข่ปากเข้าเปียรัดนะเกงเกกะรัดนุ่มคอกะตานี่เนาะ
อืม
บัดนี้มายุบยุบพักนึงค่อยออกนะ
โถ
ออกออกง่ายเต้ตัวน้อยครับ
มันโตน้อยอันบัดนี้มันบ่น้อยแล้วพ่อ
มันโตหน่อยแล้ว
มันเศร้าน้อยแล้ว
แล้วเบื้องหนังคอหนังค้าง
ออกเหนียงไม่เปื้อออกเหนียงปานแม่วะ
เดี๋ยวเดี๋ยว นี่แล้ว
โอ้ยโกเจ้าก็บ่ธรรมดา
เบิ้งดูเนี่ย
โอ้ยบ่มีสิหยังบรรยายได้พี่น้อง
เว้ย พอร้อยแปดสิบ
อืม
เดี๋ยว
พ่อเราสูงร้อยแปดสิบได้จ้านี่แล้ว อันนางโกเฮานี่ก็ไปยืนอยู่พื้นต่ำอีกต่างหาก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นั่น
ป๊าดโถ
นี่ข้อของแท้ เดี๋ยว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 
เฮ้ย
มันบ่ค่อยเอาผู้ใด จองของ
คักแน่ งามคักพี่น้องเอ้ย
ตีทองอีกแล้วเด้อตีทองเด้อเบิ่มพันล้านเด้อ
เบิ่มอีก
สาวแล้ว
สาวแล้วติดแล้วเรียบร้อย
หมอมาจัดการให้แล้วก็ได้สองเดือน
พ่อพ่อ
ครับ
อุลตราซาวด์พ่อค่าค่าเสียหายเนี่ยมันหลายปานใด
มันก็แล้วแต่ครับคันหนึ่งกันเพิ่นเก่าคันหนึ่งคันคันคุ้นเคยกันน่ะคันคันบ่คุ้นเคยเพิ่นเอาพันห้า
โอ้แล้วเพิ่นได้บวกระยะทางอหย่างเพิ่มเติมบ่
บ่ครับบ่บ่คือโดยตรงซ้ำนี่
โดยตรงแล้วเพิ่นไปนอกสถานที่บ่พ่อหรือเพิ่นเอาแต่อยู่ในเขตหนองเรือภูเวียงหนองนาคำอหย่างเฮาประมาณนี้
ครับ เพิ่นอยู่พุ่นเด้เพิ่นอยู่อันนั้นท่าพระพุ่นเด้ ผมมันเอิ้นเพิ่นมา
อืม เพิ่นอยู่ท่าพระ
กับหมอตังตะกี้เนี่ย
โอ้ของหมอตัง
ครับครับเพิ่นมา
พ่อพ่อมีเบอร์โทรเราบ่
มี
เดี๋ยวอันพี่น้องรอชมไปฮอด นาทีสุดท้ายแล้วจ้ะเดี๋ยวสิขอเบอร์เอ้ย เดี๋ยวสิขอเบอร์โทรของหมอตังไว้ให้จ้า เพื่อพี่น้องเขาอยากอันอันเตอร์ซาวเบิงว่า
ท้องหรือบ่ท้อง
ลูก จ้าว่าติดไปว่าท้องไปอย่างประมาณนี้เนาะจ้า
สองเดือนนั่นแหละผมเอามาอันนั้นเพิ่น
อืม
ติดแล้วเหรอพี่เส้นโอ้ยผมว่าจะเต้นขวมไปไฟอยู่ผมดีใจหลาย
อุ้ยทับเทียเดียวเลยบ่พ่อ
เที่ยเดี๋ยวผมทับปล่อยซ้ำเด็ก
อุ้ยทับปล่อยเทียเดียวเลย
ครับเพราะว่าหมอเพิ่นว่าจับสัตว์นี่ให้มันได้จับสัตว์จังซี่นั่นเพิ่นสิบอกผมว่า เขาเบิงสังเกตว่า คั้นน้ำน้ำเมือกที่ใสๆนะที่คั้นมันออกเป็นไข่ขาวอยู่นี่ มันว่าในพร้อมเขาก็ตีเบิงเพศมันน่ะมันสิเป็นวุ้นข้างในครับ
อืม
ขึ้นที่เบิงขึ้นที่เบิงขั้นยืนที่นี่บ่ได้เด้ เขาขึ้นที่บ่ได้แล้วมันสิแกงดากแล้ว
อืม
สิหยุดแน่บ่หยุดแน่นะ
จ้า
ผมเสียยี่สิบสี่ชั่วโมง
โอ
เพราะว่ามันขึ้นเที่ยงเพราะมันขึ้นเที่ยงแล้วเที่ยงมือรุ้นนี่ผมก็เอิ้นหมอมาเลย
้ คือแม่นแท้เลยมาจากเวลานั่น
ครับแม่นเลยแม่นเลย คนนี่ควยขึ้นที่แล้วออกมา คุมหมอมามันบ่แม่นเด้มันบ่ติดเลยไปโทษหมอว่าถ้าบ่เก่งมันบ่แม่นเขาต้องจับสัตว์
อืม จับให้เป็นมาจ้ะ
มันมันมันเก่งกว่าผู้เลี้ยงไปบ่ได้ดอก
ในการที่ว่าเฮาบ่มีควายผู้จับสัตว์อยู่แล้วเฮาก็ต้องสังเกตให้แม่นแม่นบ่พ่อ
ครับ ครับครับ แต่ว่านี่กูนี่มันก็มีข้อดีครับข้อดีมันมันคือห้อง
โอ
มันห้องแบบงัวนี่เด้เฮาอุกอุกหญ้ามันก็บ่กินดอก
้
มันวนหลงพ่วงหลงพ่วงอยู่เลยขึ้นขี้เสยแหละ ว่าเจ๊เปิดมาขี้อยู่
อืม ถ้าเป็นตาเฮาแม่สูงคักแน่
ครับ
นี่ก็โต โตบิ๊กๆเลยเปิด
มันจุงออกมาบ่ผู้อีนี่
บ่ออกมาก็บ่เป็นหยังพ่อ เดี๋ยวไปเบิ่งในคอกก็ได้
บ่อยากให้ออกมาให้เบิ่ง
หาเทียแล้วหาหาเทียแล้วแลน แลนคือเที่ยวก้อนแหม
โอ้
อัน
มันดึงยากมันไงอยู่
แมนเที่ยวก้อนนี่มันแลนย้อยย้อยย้อยออกข้างนอกนะ
มันสิหด
ป้านไงต่างกันก็เก่าคักพี่น้อง
มันกินเก่งไหมครับ
เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้ยังว่างอยู่สองห้อง
ครับ
สิหาพ่ออีกบ่เนี่ยพ่อ
ผมกระใจหนึ่งใจสองทั้งผมยากแหม
อืม
กายอยู่ขอนแก่นผมนี้ฟูนึงแต่ว่าใกล้สีได้ขายแล้ว
โอ้จ้ะ อ่ะ น้องแฟนตราของเรา
เบิ้ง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 
โอ
เดี๋ยว้
โถ
ยา พูดไหม
ป้าดพี่น้อง พ่อเราสูงร้อยแปดสิบเด้อจ้านี่ เมืองน้องแฟนตาเขาสูงเพียงอันเอิกเพียงค้างพ่อเราเลยพุ่นน่ะ
ยี่สิบเดือน
ได้ยี่สิบเดือนมันก็สิบปีกว่าบ่ทันได้สองปีเต็มซ้ำจ้านี่
ปีแปดเดือน
จ้าปีแปดเดือน
แต่ว่าเป็นสัตว์หกเที่ยแล้วเด้
โอ้คือร่างกายเขาสมบูรณ์มันบ่พ่อ
ครับเป็นสัตว์ตั้งแต่ ได้สิบห้าเดือน
อืม
พอน้องออกแล้วอันได้สิบแปดมื้อแม่ก็เป็นสัตว์นี่โกน้อยก็เป็นสัตว์ เราได้สองมื้อเราสิเป็นต่อตั้งแต่พุ่นละมาเริ่มมาเลย ถึงเวลาขึ้นเลยเด้เรียนพาทุงเลย
โอ้
เพราะว่าเล็บผมก็แต่งแล้วพาคุณนึงหันมันงัดออกเมื่อกินขนมยังไม่ถูก
บ่ครับ
ไปเรียกเอาไป
อืมดูไป
ป๊าด คันขึ้นอีกรอบหน้าพ่อสิพิจารณาบ่นี่
บ่ครับ
ให้ให้ได้สองปีก่อนดิพ่อคือจังได
ได้หลังเดือนอันนั้นก็ครับได้หลังเดือน
อ๋อ ให้เลยสองปีเต็มไปก่อนจาก
หลังหลังเดือนสิงหา
อืมเราเกิดเดือนกรกฎา วันที่สิบเก้ากรกฎาได้สองปีเต็ม
ประมาณสิงหากรกฎาสิงหา
ประมาณสิงหา
พฤษภา กรกฎา
ประมาณสิงหาไปพุ่นเนาะ
อีกประมาณห้าเดือนครับ
จงคอยว่ากันอีกทีพอแล้วสิวัดความสูงให้เบิ่งจ้า
โอ้ยยามอย่างกี่มันในบทเป็นแต่สั้น เบิ่งรูปเบิ่งเบิ่งเบิ่งบ่ได้เฮ็ดหยังดอกอีย่าน
อุ้ยว่าเข้าไปน้ำดอกเดียวแล้วสิตื่น
ครับครับ
โอ้ยโตแล้วก็หดเนาะ เราบ่ยืดให้เลย
โอ้สี่สิบเจ็ดแล้วอุ้ย
สูงร้อยสี่สิบเจ็ดบ่
ครับ
ป้าดพี่น้อง
มันสิบ่ได้ร้อยห้าสิบอยู่ติเฮ้ยสักวันที่ไหลตอนนั้น
ร้อยสี่สิบเจ็ดนี่พี่น้องแบบเฮาวัดวัดคร่าวๆเด้จ้าเพราะว่า พื้นกับบ่เพียง เพราะว่าเล็บเราจมไปในขี้ฝุ่นหลายอยู่
เครื่องมันย่านมันหมด
จ้า โอ้
มันจะเฮ็ดถิ่มเนาะ
สุดยอดมาก
มันก็แห้ง
อ้าวตัวนี้เด้บัดนี้พ่อ
อันนี้มันห่างดอกด้วย
แม่นอีหางดอกตะกี้บ่
ครับแม่น
โอ้ย
ใหญ่บ่ ฮะ
ป้าดจำบ่ได้เลยเด้นี่
มันก็มีแต่ควายเก่าเหรอลูกมันตัว
อืม
ลูกเกิดก่อนนั่นป้าใสอัน อันนี้เกิดวันที่สองอันนั้นเกิดวันที่สิบเก้า
เอา แล้วลูกเรามีผลข้างเคียงกับแม่เราบ่ออกมาเรา
บ่มีอย่างเลย
บ่มีหยังเป็น
ครับเกี่ยงคนวัน
เกลี้ยงเลยบ่มีบ่มีดอกเลยมันมาจ้ะ
บ่มีครับ
ป๊าดโถ
โอ้แต่ตัวนั้นมันขึ้นตัวนี้กับตัวนี้
ตัวไหน มันมันมันสูงกว่าตัวตัวนี้เด้มันเหลียอยู่นิดเดียวแต่ว่ามันหนากว่า
อื ม ป๊าดโชเปอร์ หนังสีชมพูหนาลื่นตื่นว่ะ
อันนี้ก็ติดแล้วเด้ครับ
ทับตัวใดไว้พ่อเนี่ย
ได้เดือนนึงแล้ว ทับกล้องสยามของวิทยา
โอ้ทับเจ้ากล้องสยาม
ครับไว้ดอนแหม
อื
ไอ้นั่นร้อยหกสิบเอ็ดถึงร้อยหกสิบสองเขาก็ได้เขียวคู่นึง
ม โอ้ ทับควายดอนไว้จ้า หนังดอก
ครับมันหางดอกดอกใส่เพี้ยนไง
อืมเอิญเราหนังดอกแต่ว่าเราความสูงประมาณเท่าไหร่จ้ะ
ร้อยสี่สิบแปดครับ
ร้อยสี่สิบแปดเนาะ
ลูกตัวเดียว
ลูกหัวจะได้ลูกตัวเดียว
ครับตัวสองท้าทองหกก็ได้เหรียญครับ หากว่าได้สาวเบิ้งตัวนี้
อืม จ้าจ้าพี่น้องพี่น้องท่านใดสนใจ อยากใช้บริการหมอตังเนาะจ้าอัลตราซาวด์เบิ่งว่า ท้องติดบ่ติดจังใดเนาะจ้าก็โทรหาหมอตังได้ตามเบอร์โทรที่น้องอุ้ยขึ้นไว้เด้อจ้า ศูนย์แปดหนึ่งเก้าสี่สองเจ็ดห้าหนึ่งสามจ้าอาจ้าพี่น้องมื้อนี้น้องอุ้ยกับน้องชอปเปอร์ได้พาพี่พาน้องเฮามายามพ่อจูแล้วได้มาหาน้องแฟนต้าสาวดอกน้องนิโกน้อยแล้วเป็นจังไดจ้าถือกอกถือกใจจักหน่อยบ่โอ้ยบ่ได้เว้าดูอยากเว้าผิดเว้าถือกอยู่
ครับผม <laughs> เสียงเพลงพา
จ้า
มันใกล้งานศพเพิ่นครับ
ก็ต้องได้ขอบคุณพ่อแล้วน้ำจ้าที่ให้เข้ามาเยี่ยมชมคนงามๆจ้า
ครับผมครับครับครับ ครับผม
มื้อนี้ก็สิได้ลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผมครับสวัสดีครับผมครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบายพอกันในคลิปใหม่คลิปหน้าจ้า
ครับผมติดตามด้วยเด้อครับฝากติดตามด้วยครับ